สวัสดีเช้าวันหยุดของสาวโรงงานทุกคนค่ะ วันนี้โสรยาก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศหนึ่งวันของโสรยานะคะ ในวันหยุดพักผ่อน วอล์กหนึ่งวันของโสรยานะคะ ว่าจะทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็จะอาบน้ำแต่งตัวสวยๆ สวยๆนี่หมายถึงว่าตอนนี้ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ ก็อย่างว่าแหละเนาะวันหยุดของสาวโรงงานก็จะตื่นสายๆนิดนึง ที่ตื่นสายๆนี้แปลว่าตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วล่ะค่ะ แต่กิ้งไปกิ้งมานอนเล่นโทรศัพท์มันก็เลยกลายเป็น สิบเอ็ดโมงถึงได้อาบน้ำ วันนี้คุณชายมีแผนว่าจะพาโสรยาออกไปเลาะข้างนอก โสรยาก็เลยกะว่าจะแต่งตัวให้มันสวยๆสักหน่อย วันนี้โสรยาก็ได้อาบน้ำแล้วก็สระผม ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการเป่าผมเลยจ้า ปกติการเป่าผมของโสรยาก็จะเป่าพัดลมหรือว่าเป่าลมตามธรรมชาติทั่วไปเป่าง่ายๆก็คือว่าให้มันแห้งเองนั่นแหละจ้าพี่น้อง ไดร์เป่าผมอันนี้โสรยาก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะคะ สิบ่ว่าให้ใส่เทื่อแรกได้จังไดเนาะกับโสรยาเพิ่งสั่งมาได้ สองสามมื้อนี่เอง หลังจากเป่าผมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการลงเซรั่มในใบหน้าเลยจ้า เซรั่มตัวนี้ก็เป็นตัวเก่าตัวเดิมที่โสรยาใช้ประจำ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ เซรั่มของเราในวันนี้ก็จะลงในใบหน้าไปสัก สามสี่ จุด แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย และที่สำคัญก็อย่าลืมลงคอด้วยนะคะ เดี๋ยวหนามันสีลอยคอมันสีดำน่ะนะ ลงเซรั่มเสร็จแล้วเรียบร้อย ระหว่างรอเซรั่มแห้งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโสรยาก็จะลงครีมทาผิวลงไปเลยจ้า ครีมทาผิวของเราที่จะใช้วันนี้ก็เป็น เอส พี เอฟ สามสิบ เลยนะคะ เพราะแดดเมืองไทยเรามันร้อนมาก คนขาวๆผิวสวยๆอย่างเราก็ต้องลงกันแดดไปเยอะๆ ผิวเราจะได้กระจ่างใสเป็นออร่า หลังจากที่เราทาครีมทาผิวเสร็จแล้วเรียบร้อย โสรยาก็จะมาต่อด้วยกันแดดบนใบหน้าเลยจ้า ครีมกันแดดที่โสรยาจะลงในใบหน้าไปวันนี้ก็จะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เลยนะคะ กันแดดที่โสรยาใช้ก็จะมีผสมรองพื้นไปด้วยเฮากับยายสิไปต่วยใส่หนาร้ายเด้อจ้าพี่น้องได้หนาเฮาสิเป็นเคิร์ฟมันสิลอยนะ หลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการทาแป้งเลยจ้า แป้งของเราวันนี้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นธรรมดานี่แหละจ้า หลังจากที่เราลงแป้งฝุ่นเสร็จแล้วเรียบร้อย โสรยาก็จะมาทำการลงบล็อกตาเลยจ้า สีอายแชโดว์ที่โสรยาจะใช้วันนี้ก็จะออกสีส้มๆนะจ๊ะ แล้วก็ต่อด้วยลิปสติกเลยจ้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ของผู้หญิง ไม่ว่าเราจะไปไหนก็แล้วแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือลิปสติกนี่แหละเนาะ นี่แหละจ้าสภาพหน้าตาที่แต่งออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบเรียบๆง่ายๆ เป็นไงล่ะ สดใสไหมคะทุกคน แต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะออกเดินทางเลยจ้า โสรยาเชื่อว่าถนนหนทางนี้หลายคนต้องคุ้นเคยแน่เลย ทำไมถึงบอกว่าคุ้นเคยใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันเป็นทางเดียวกันกับที่โสรยาไปกินหมูกระทะนั่นไง ร้านหมูกระทะหน้าเขาเลยจ้า แต่วันนี้โสรยาไม่ได้มากินหมูกระทะหน้าเขานะคะ โสรยาจะมากินส้มตำหลังเขาต่างหากล่ะถ้ำนี้ก็เป็นถ้ำเขาย้อยนะคะ ใครจะเข้ามาท่องเที่ยวก็เข้ามาได้เลย ระหว่างที่โสรยาขับรถผ่าน คือมีคนมาเที่ยวเยอะมาก ลานจอดรถแทบจะไม่มี เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านส้มตำแล้วนะคะ ผู้ร่วมเดินทางของเราทั้งหมดก็จะมีสี่คนนะคะกสิยางเรียงกันสายหลายยังสีละจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นโสรยาก็จะเข้ามาหน้าร้านเลยจ้า จะกินอะไรดีนะ คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ปลาดุกย่างหรือว่าไก่ย่าง ผลสรุปแล้วโสรยาก็ได้ปลาดุกย่างหนึ่งตัวแล้วก็ไก่ย่างอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ตอนนี้แม่ค้าก็จดรับออเดอร์ไปเสร็จแล้วเรียบร้อยโสรยาก็จะมานั่งรอที่โต๊ะกันเลยจ้า เห็นไหมเห็นไหมโสรยามีเด็กเสิร์ฟน้ำด้วย หล่อเหลาเอาการชมัดหน้าดู จะใครกันล่ะก็คุณชายนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นแม่ค้าก็จะมาเสิร์ฟอาหารที่เราสั่งไว้ หิวบ่หิวกับเบิงคุณชายโหลดเด้อจ้าเบิงปั่นข้าวเหนียวข้ามบักไงอย่าว่าแต่คุณชายหิวเลยจ้าโสรยาก็หิวไม่แพ้คุณชายเหมือนกันโสรยาก็ฝ่าวจกข้าวเหนียวกิ๊กไก่ย่างเลยจ้า เมนูต่อไปของเราก็คือส้มตำปูปลาร้านี่แหละค่ะโสรยาก็จะสั่งแบบเผ็ดๆจัดจ้านเอาข้าวเหนียวใส่ปลาดุกแล้วก็จ้ำจ้ำน้ำปลาแดกลงไปแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บแบบบ่บอกไผเลยเด้อจ้าพี่น้อง อร่อยไม่อร่อยดูจากท่ากินก็น่าจะรู้นะจ๊ะว่ารสชาติอร่อยยั่วยวนต่อมน้ำลายมากน้อยแค่ไหน ดูคุณชายของเราสิคะแทะน่องไก่ไปแล้วหนึ่งกลุ่มส้มตำนี่คือแซ่บมากเผ็ดเวอร์ถึงใจโสรยาแบบสุดๆไปเลยจ้า กินปลาดุกย่างกับจ้ำแจ่วนี้คือแซ่บอีหลีเด้อโสรยาอยากจะบอกว่าวันนี้กินกันแค่สองคนนะคะ เพราะว่าพี่สาวกับพี่เขยกินข้าวมาจากที่ห้องแล้วจ้า สิบ่ให้เพิ่นกินมาจากที่ห้องเลยจังไดพี่น้อง เบิงโสรยากินข้าวคาบแรกกับสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วแม่หลังจากผ่านไปสิบนาทีสภาพก็จะประมาณนี้เลยจ้า ค่าเสียหายของเราในวันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะทุกคน หลังจากเติมพลังกินข้าวอิ่มเสร็จแล้วเรียบร้อย วันนี้โสรยาก็จะมีนัดกับคุณหมอนะคะ ต่อไปนี้โสรยาก็จะมีนัดกับคุณหมอเดือนละครั้งช่วงที่เวลาโสรยามานี่ก็เป็นบ่ายโมงครึ่งแล้ว คนแบบเยอะมากเวอร์ส่วนโสรยาก็จะได้คิวบ่ายโมงครึ่งนะจ๊ะ วันนี้โสรยาก็จะไม่ได้มีนัดกับคุณหมอแค่คนเดียว เพราะวันนี้คุณชายก็จะมาถอนฟันเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าฟันนางน่ะผุมากแล้ว ไม่สามารถอุดได้จ้ะต้องถอนอย่างเดียว คุณชายไม่เคยมาทำฟันคลินิกนี้ก็จะลงประวัตินานหน่อยนะคะ